<laughs> ก็โอเคนะครับ วันนี้พบกับช่อง poongod วันนี้จะมาเล่นใน iPhone ครั้งแรก จะเป็นไงไปดูเลยครับนะเป็นหนึ่งหนึ่งกับตัวตึง KOG KOG.JLX นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พี่จุได้เข้ามาอยู่ในห้องแล้ว กดเลย แบบยิงตั้งห้องยิงตัวเลยนะ วัดเชิงวัดเหลี่ยม น่าจะโดนผมอะผมบอกคำเดียวเลยอะน่าจะโดนผมอะ อัดตัวเลยละกันอัดตัวละกัน เอ้ยพี่จุโดนผมแน่ อุ้ยแล้วโดนผมครั้งแรกก็อย่างเออ อัดตัวอัดตัว อัดตัว อุ้ยอัดตัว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 อุ้ย เดี๋ยวก่อน หนูตึงจัดอะเฮ้ยเจาะไอ้วะด้วย ใส่ผมอย่างเดียวเลย ไหนนะ เฮ้ย โอ้ เงย โอ้โหอุ้ย เต้นด้วยอะอะไรอะ จุดตึงเกิน ตอนแรกผมแม่งอย่างไก่ ลากหัวง่ายอยู่นะครับ ลากไปโดน กัน โอ้แตกด้วย ก็คือพี่จืดเสียเหลี่ยมให้ผมครับ อ่า จัดอ่ะ ต้องมามอบให้ผมแน่เลย อ่าต้องมอบให้ผมอ่ะ ผิดแล้วนะครับเดี๋ยวแค่นั้นแหละยิงผิดแล้ว อุ้ยหัวผมหัวผม อุ้ย โดนดักปาดครับคนดู เกิน จัดเลยอ่ะ เฮ้ย เออ ไม่น่าใจร้อนเลย สามหนึ่งละ แปลกไหม สามหนึ่งละ ได้ละ เอาจริงละแค่นั้นแหละผมอ่อนให้นะครับ อ่อนให้นะครับเมื่อกี้ เฮ้ย ที่แปลกๆนะยิงหัว เข้า damage สี่ร้อยแค่นั้นแหละไม่ตาย เล่นโปรครับนักแข่ง KOG เล่นโปรได้แน่นอนอุ๊ย จะรอยืนรอบาทผมด้วยอ่ะ ไม่ตาย มาก็มาดิเอ้ย ยังหกตึงกว่าซอง ซองเก่ากดห้าเม็ดไม่ตาย งงนะ ไม่ตายหรือไม่โดนก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้น่าจะตายนะแบบโดนหัวด้วยสะเก็ดหัวด้วยเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ผมอัดให้นะครับ ใช่อะ เจ็บนะ อ่า เสียเหลี่ยมให้ผมเฉย ตายแล้วเหรอ กลางตัวเลยนะ damage เหลืองเตอะ แค่นั้นแหละ เหลืองเตอะ ไอโฟนไอโฟนครั้งแรกคือ iPhone จอไวมากนะครับผมปรับร้อยอ่ะจะเล่นไม่ได้น่าจะจอสะบัดหมุนปิ้วอ่ะ ปรับห้าสิบนะยังเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจาะอย่างไรเลยเจาะใหญ่เลย เจาะใหญ่เลยอ่ะดูดิ รอปาดจะรอปาดดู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  โอ้ไม่ตาย โอ้ผมไม่ได้เอาฮายาโตะมาถ้าฮายาโตะมาน่าจะตายนะเมื่อกี้ แต่ซองม่วงถ้าใส่ฮายาโตะแล้วเลือดมันฮายาโตะทำงานก็น่าจะยิงสองเม็ดตายนะ ซองม่วงอ่ะ อ่ะกดกดห้าเม็ดเลยแค่นั้นแหละ เปิ้ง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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแค่นั้นแหละ ก็ไหนว่ามันติด อุ้ย หัวแตก หัวแตกเลยนะ อยู่หัวแตกเลยนะ ซื้อมันผิด สี่ละถึงจัด น่าไหวกับผมหรอกแค่นั้นแหละ เล่นในโฟนครั้งแรกก็จะแพ้ผมครั้งแรกเฮ้ย ไม่ใช่ครั้งแรกนะพี่ แพ้ผมหลายครั้งละ อุ้ย สองเม็ดไม่ตาย ไม่ตายได้ไง งง งงนะ เออ อยู่ตึงจัดครับตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยตึง ตามใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ อุ้ย เสียเชิงเสียเหลี่ยมละ ฮ่าน่าจะทำอะไรผมไม่ได้ละ อืมโอ้ ดีแท็กไฮยาโตะส่วนผมเกือบตายเม็ดเดียวเลยเกือบตายโคตรแรง เปิดดีก่อนไงอืม มาหาละอย่างตึงอ่ะโคตรตึงตึงจัดเอ้า อยู่เสียชีวิต งง อ้าว พี่จู่เสียชีวิตเฉยงง อ๋อโชคชะตาแบบบันดาลให้ผมชนะเกมนี้มันกำหนดไว้แล้วผมต้องชนะแน่เลย แบบเขาเลยสั่งให้พี่จู่ตายอ่ะ ว่าเขากดออก อ๋อ <laughs> เทพเจ้า ส่ง รู้อยู่แล้วโชคชะตาว่าผมต้องชนะนะครับ จู่ก็เลยตาย อุ้ย ดูไอ้วอลมายิงแปลกๆโปหรือเปล่า ใช่ละจะแพ้ไม่ได้นะครับ แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้ครับทุกคน เจ็ดหกหกละ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ชนะนะครับ จัดตอนนี้หก เหลี่ยมยืนรอปาดยืนรอปาดด้วย อุ้ยจะจัด เหลี่ยมเยอะพี่จุ เหลี่ยมเยอะจัดอะ จริงว่าไม่เอามาใส่ผมอะ ที่ลากหัวเลย มาดิ ตึงหกตึงกว่าอยู่แล้วอะ ชนะเลยเหรอ หกเจ็ดหกนะครับ เอาชนะพี่จู่ไปได้นะ แบบเสียเชิงให้ผมนี่ไม่ได้ฮายาโตะมาด้วยอ่ะ ถ้าฮายาโตะมาก็น่าใจพี่จู่น่าจะยับนะครับ เจ็ดหกก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการหนึ่งหนึ่งกับพี่จู่ KOG.JLX ตัวในการเล่นใน iPhone ครั้งแรกนะครับ ก็จะมีคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย